สวัสดีค่ะทุกคนครูวันเองนะคะเมื่อหลายเดือนที่แล้วว่าครูได้ทำไลฟ์ไปไลฟ์หนึ่งใช่ปะเรื่องที่ครูออกมาสอน PWP ในจริงๆในไลฟ์นั้นนะครูให้ไอเดีย PWP แล้วก็เนื่องจากว่าครูเขินมากครูก็หัวเราะเยอะนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าใครรู้สึกพลังงานกำลังอึนๆกำลังเซ็งๆเครียดๆอ่ะเปิดคลิปนั้นดูเลยหัวเราะได้คือจบคุณได้สิ่งที่สูงค่าแล้วคุณได้พลังงานแบบ spark ขึ้นอ่ะ โคตรทรงคุณค่าใช่ปะทรงคุณค่าตรงมันขำเนี่ยแหละนะ <laughs> อ่ะทีนี้พอครูปิดไลฟ์นั้นไปแล้วอ่ะครูก็มานั่งคิดอยู่พักหนึ่งว่าเอ๊ะมันมีประโยคนึงที่ครูพูดใช่ป่ะบอกว่าเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอ่ะเกิดมาเพื่อจะเขียนสิ่งนี้แล้วเราแบบเหมือนเรายืนยันว่าเราจะทำสิ่งนี้ต่อไปเนี่ย เราก็จะต้องยอมรับอ่ะคำว่ายอมรับอ่ะของครูในที่นั้นอ่ะ ครูหมายถึงยอมรับผลจากการที่เราเขียนมาทั้งหมดใช่ป่ะเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีอะไรมันยังไม่มี การเขาเรียกครูใช้คำว่ากวาดล้างได้ป่ะแล้วแต่นะครูอยู่ยุคนั้นมาแล้วนะ ครูก็เลยเฮ้ยคือคนที่ดูคลิปนั้นต้องไม่เข้าใจแน่ๆเลยว่าสิ่งที่ครูพูดว่าต้องยอมรับมันอะหมายถึงยอมรับผลในบั้นปลายถ้าในกรณีมีการกวาดล้างสื่อลามกอนาจาร มาถึงหนังสือเยอะอะคือตอนนี้เขาไปมุ่งเรื่อง วิดีโอภาพใช่ป่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาหันมามุ่งในเรื่องหนังสืออะแล้วมันเป็นยุคที่เกิดการกวาดล้างสื่อลามกอนาจารในรูปแบบวรรณกรรมขึ้นมา น่ะ วันนั้นน่ะมันจะเกิดผล ที่เราต้องรับอ่ะ หลายคนไม่ทราบดังนั้นเนี่ยครูก็เลยทำเป็นคลิปสั้นลง TikTok ครูทำคลิปสั้นลง TikTok เกี่ยวกับ PWP เนี่ยไป4คลิป ก็คือ เลยนะ PWP คืออะไร โรแมนต์กับ PWP ต่างกันยังไงแล้วก็ PWP ผิดกฎหมายไหมแล้วคนอ่านล่ะ ผิดกฎหมายหรือเปล่า ครูก็เลยมาคิดว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นลูกศิษย์ครูในYouTube หรือว่าในแฟนเพจอ่ะเขาต้องไม่ได้ดูดีถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้แบบว่าตาม TikTok ครูอ่ะ หรือแม้คนที่ตาม TikTok เองอ่ะ4 part อ่ะเขาอาจจะตามเก็บไม่หมดไง ครูก็เลยขอเอามารวมไว้ที่นี้แล้วกันให้พวกเราได้ดูทั้ง4 part แล้วเดี๋ยวครูอ่ะจะมาพูดเพิ่มเติมเพราะว่าสิ่งที่คุยเพิ่มเติมอ่ะก็คือมันมีปัญหาเรื่องโลลิ PWP อ่ะเดี๋ยวคุณดู4คลิปนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวครูจะมาบอกครูจะมาลงลึกในรายละเอียดครูบอกก่อนนะคะว่าครูพูดตามกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งโกรธครูนะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ PWP คืออะไรก็คือจริงๆแล้ว PWP มันก็คือ plot what plot แบบนิยายไม่มีพล็อตอ่ะ ทีนี้นิยายที่ไม่มีพล็อตอะค่ะมันก็อ่ะไม่มีพล็อตแล้วจะไปขายอะไรคุณสังเกตไหมว่านิยายทุกเรื่องในโลกใบนี้ที่มันขายดีที่มันมีคนอ่านอะถ้าไม่ใช่พล็อตเด่นก็ต้องเน้นหนักที่อารมณ์ถูกไหมไม่ว่าอารมณ์อะไรก็ตามอ่ะคือถ้าพล็อตคุณดีอ่ะพล็อตคุณดียังไงมันสนุกอยู่แล้วมันมีคนอ่านอยู่แล้วแต่ถ้ามันพล็อตมันง่ายอ่ะมันเป็นพล็อตแบบง่ายอ่ะ มันก็ต้องไปเน้นหนักที่อารมณ์จะเป็นอารมณ์เศร้าก็ได้อารมณ์ซึ้งก็ได้อารมณ์รักก็ได้ ทีนี้พอมัน PWP plot what plot เนี่ยนิยายไม่มีพล็อตแล้วมันจะไปขายอะไร ดังนั้นส่วนใหญ่ของนิยายไม่มีพล็อตอ่ะเขาขายฉาก sex scene หนักๆ ด้วยเหตุเนี้ยเอางี้ดีกว่าด้วยเหตุเนี้ยทำให้นิยายส่วนใหญ่ที่เป็น PWP อ่ะ มันเป็นนิยายโป๊พอเป็นนิยายโป๊ปั๊บอ่ะ PWP จึงมีความหมายอีกนัยยะหนึ่งว่า porn without plot porn แปลว่านิยายโป๊ใช่ไหม ทีนี้ คือถ้าใครผ่านกาลเวลามามากๆแล้วเนี่ยนะคุณจะลองนึกถึงดิลองนึกถึงว่านิยายโป๊โบราณอะ ที่วางตามแผงแล้วเวลาซื้อเขาจะต้องเอาใส่ถุงกระดาษให้เราอะเป็นนิตยสารโป๊อะอย่างนั้นนึกออกใช่ไหมเล่ม3 บาท12 บาทอะนะ ก่อนที่มันจะสูญพันธุ์ไปจากโลกใบนี้อะ คือนิยายพวกนั้นคุณเชื่อป่าวว่า PWP ทุกวันเนี้ยที่ลงเว็บอะ มันโป๊มากกว่านิยายโป๊ที่ขายตามแผงในอดีตเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วซะอีกนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คือนิยายโป๊เลยอะที่ตอนนั้นสมัยก่อนนู้นอะที่วางแผงขายอะ แบบนั้นอะคือถ้ามันตรงตัวมากเกินไปแล้วมันโป๊มากๆอะบก.ไม่ให้ผ่าน จริงๆ ถ้าใครเคยทำงานนิตยสารแบบนั้นอาจจะรู้ว่า มันต้องเขียนอย่างมีศิลปะ เขียนให้คนอ่านคิดเอง เขียนให้คนอ่านจิ้นเอง คือคุณจะจิ้นอะไรคุณก็จิ้นแต่ว่าฉันน่ะเขียนเพราะแล้ว เพราะว่านิยายแบบเนี้ยครูหมายถึงนิยายสมัยโบราณที่เขาขายตามแผงอะ เขาถูกจับตามองเป็นพิเศษอยู่แล้วว่ามันจะอนาจารหรือไม่ ดังนั้นทุกการเขียนทุกตัวอักษรอะมันต้องหลบเลี่ยงความอนาจารหมดเลย แล้วส่วนตัวครูอะครูก็มองว่าเฮ้ยแล้วมันผ่านยากมากเลยนะ ต้นฉบับผ่านยากมาก คือบก.ให้ผ่านค่อนข้างยาก มันต้องเป็นคนที่แบบเขียนแบบรู้มือจริงๆอะว่ายังไงยังไงอนาจารยังไงไม่อนาจารอะ นิยายแบบนั้นอะยังโป๊น้อยกว่า PWP ทุกวันนี้เลยนะ นี่แหละครูถึงได้บอกว่ามันต้องพิจารณากันอะนะคะ มาครูขอตอบคำถามนี้หน่อยละกันนะคะ romance กับ PWP ต่างกันยังไง romance คือมันมีพล็อตค่ะ มันมีเรื่อง มันเป็นเรื่องราวความรักของคนคู่หนึ่งค่ะ ดังนั้นเนี่ย love scene ที่มีใน romance ก็จะแสดงถึงความรักความผูกพันของคนทั้งคู่ ในขณะที่PWP นั้นน่ะไม่มีพล็อตค่ะ คือเป็นนิยายที่มาถึงคนคู่หนึ่งเจอหน้ากันแล้วก็โจ๊ะพึมพึมโจ๊ะพึมพึมโจ๊ะพึมพึมแล้วก็แยกทาง อ้าวมันมีแค่นี้แล้วมันไปเน้นที่อะไร มันก็เน้นที่ฉากโจ๊ะพึมพึมไงถูกปะแล้วก็ พูดง่ายๆเลยว่ามันเน้นตรงนั้นเลยอะเน้นบรรยายการกระทำบรรยายอวัยวะ บรรยายสัมผัส บรรยายทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเรียกว่าโจ๋งครึ่มแล้วกัน อันนี้คือเพราะที่สุดแล้วสำหรับคำนี้ คือถ้าเกิดว่าใครเคยอ่านนิยายแบบนิยายโป๊นวลนางสมัยก่อน 25 บาทที่พอซื้อแล้วอะจะต้องใส่ถุงสีน้ำตาลอะอันนั้นอะโป๊น้อยกว่า PWP เพราะว่า PWP อ่ะคือมันแรงมากครูต้องใช้คำว่าแรงมากครูถึงได้มีคลิปที่บอกว่า PWP เนี่ยเป็นนิยายลามกอนาจารเป็นสื่อลามกอนาจารหรือเปล่า ซึ่งอันนั้นครูพูดตามกฎหมายครูไม่ได้พูดตามความชอบนะคะแล้วก็ ทีนี้ PWP อ่ะถ้าพูดถึง Love Scene อ่ะ PWP กับ romance ต่างกันตรงที่ว่า Love Scene ของ romance นะคะต้องการที่จะสื่อถึงความรัก ความอบอุ่นความเข้าใจความซาบซึ้งในความรัก ความสัมพันธ์ของคนอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้ มันไม่จำเป็นจะต้องอนาจารไงถูกปะ ถามว่าศิลปะอนาจารต่างกันยังไงมันมีคำพิพากษาฎีกาที่บอกว่า ศิลปะมันแสดงความงามแต่ว่าอนาจารมันสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะก่อให้เกิดอารมณ์ ทาง พูดคำนี้เดี๋ยวโดนแบนว่าก่อให้เกิดกำหนัด เดี๋ยวมีคนถามฉันอีกกำหนัดคืออะไรเอาคิดเอาเองแล้วกันนะทีนี้เนี่ย ความไพเราะของภาษาความงดงามในการนำเสนอ มันจึงต่างกันทีนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากทราบว่าจะเขียน love scene ยังไงให้ไม่อนาจารอันเนี้ยต้องอยู่ดูในยทนะคะในยทของครู จะพูดถึง เขียน love scene อย่างไรให้ไม่อนาจารอ่ะชื่อนี้เลย ครูสอนเอาไว้อะเกือบชั่วโมงนึงอะประมาณนั้นอะนะเพราะฉะนั้นนำมาตัดเป็นคลิปสั้นๆลงที่เนี้ยไม่รู้เรื่องแน่นอนนะก็ขอให้ไปตามที่นั่นแล้วกันนะคะวันนี้ครูจบแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
คือมันมีเรื่องหนึ่งที่ครูอ่ะยังไม่เคยบอกพวกเราเลย เนื่องจากว่าเมื่อมีในแอปแดงที่ครูสอนเขียน PWP ใช่ปะแต่ครูก็ติดอยู่ในใจนะว่าครูไม่เคยบอกพวกเราเลยใช่ปะ ว่า PWP อ่ะ ผิดกฎหมายหรือไม่อ่ะผิดกฎหมายหมายความว่าอะไรหมายความว่ามันจะผิดตอนไหนคะครูก็คือมันจัดเป็นสื่อลามกอนาจารหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันจัดเป็นสื่อลามกอนาจารอ่ะ มันจะ เข้าลักษณะความผิดในการนำเข้าสื่อลามกอนาจารในระบบคอมพิวเตอร์ ทีนี้สื่อลามกอนาจารคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวดูนะมันจะมีคนเถียงครูว่าเฉพาะเด็กไม่ใช่เหรอไม่เด็กไม่ใช่เด็กอ่ะมันก็ผิดนึกออกปะ ไม่ใช่เด็กก็ผิดนะทีนี้ถามว่ามันเป็นสื่อลามกอนาจารหรือเปล่ากฎหมายก็บอกว่าสื่อลามกอนาจารก็คืออะไรใดก็ตามที่แสดงถึงการร่วมรักอ่ะ ในลักษณะอนาจารเพราะฉะนั้นแสดงว่าอะไรคะมันก็จะต้องมีลักษณะที่อนาจารกับไม่อนาจารเหรอคะใช่ค่ะอีลักษณะอนาจารเนี่ย นะ อีลักษณะอนาจารเนี่ย ก็คือก็หมายความว่าอะไรวะหมายความว่า มันเราสร้างมันขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนน่ะอ่านน่ะ มีอารมณ์ พูดกันตรงๆแล้วกันไม่รู้จะใช้คำไหนคือจริงๆศาลใช้คำว่า ก่อกำหนัดมุ่งจะก่อกำหนัดแล้วเดี๋ยวก็มีคนถามฉันอีกกำหนัดคืออะไรเนี่ย อ่ะ ตั้งใจจะเขียนเพื่อให้คนเกิดอารมณ์ อะไรก็คิดเอาเองแล้วกันนะ นั่นแหละ ทีนี้มันจะมีความศิลปะคืออะไรศิลปะคือความงามเมื่อไหร่ที่มันงดงามอ่ะเมื่อไหร่ที่เราตั้งใจจะสร้างให้มันงดงามอ่ะ มันไม่ใช่อนาจารแต่เมื่อไหร่ที่เราตั้งใจจะสร้างเพื่อที่จะให้เกิดอารมณ์ทางเพศเนี่ยอันนั้นอนาจารดังนั้นเนี่ยคุณถึงพูดไงถ้าเราเขียนเพราะอ่ะถ้าเราเขียนสวยเราตั้งใจสร้างให้มันงดงามอ่ะ คนอาจจะมีอารมณ์หรือไม่มีอารมณ์ไม่สนนะสนเราเนี่ย ถ้าเรียนพูดเพราะแล้วอ่ะเรียนเขียนสวยแล้วอ่ะ ก็ไม่อนาจารถูกปะ ถ้าเรียนเขียนแล้วโหประมาณเหมือนกับอะไรล่ะปลาช่อนเนี่ย ที่ช่วยกันทลายปลักโคลนจนเจอตาน้ำเนี่ย คุณก็จะเห็นว่ามีลักษณะของการเปรียบเทียบที่ครูตั้งใจจะสร้างความงามอ่ะให้กับฉากเนี้ยมันก็ไม่อนาจารแต่ถ้าแบบมันโจงเพิ่มมันโจะพึมแบบ ชัดเจนอ่ะมันตั้งใจจะทำเพื่อ ให้เกิดอารมณ์อ่ะ อันนั้นอนาจารเพราะฉะนั้นก็พิจารณาเองแต่ว่ารู้ป่ะมันจะมีคนพูดแบบนี้อ้าวเขาก็ทำกันทั้งนั้นทำกันทั้งนั้นไม่ได้ให้ทำให้สิ่งนั้นไม่ผิดกฎหมายนะคะเพียงแต่ว่ามันยังไม่มีการจัดการอย่างจริงจัง
อ่ะครูขอตอบคำถามนี้หน่อยแล้วกันนะคะ หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยอยู่ดีๆคำถามคนอ่านผิดไหมคืออะไร คือในคลิปนั้นน่ะครูพูดถึง PWP ว่าเข้าลักษณะที่เป็นสื่อลามกอนาจารทีนี้คนที่เป็นคนที่ผลิตสื่อลามกอนาจารใช่ป่ะคนเขียน หรือว่าคนที่นำเข้าระบบคอมพิวเตอร์เอาใส่ในอีบุ๊กใส่ในระบบคอมพิวเตอร์ในอินเทอร์เน็ตอ่ะเนี่ยอันเนี้ย ก็จะผิดกฎหมายใช่ปะส่วนแพลตฟอร์มคนที่เผยแพร่ คนที่เผยแพร่ นิยาย PWP อ่ะสื่อลามกอนาจารอ่ะก็ผิด ทีนี้ก็เลยมีคนถามครูว่า แล้วถ้าคนอ่านผิดไหม คำตอบก็คือว่าปกติแล้วอ่านอ่ะไม่ผิดเฮ้ยจริงๆสื่อลามกอนาจารอ่ะคนดูคนอ่านอ่ะไม่ผิด มันจะผิดกรณีเดียวก็คือ ครอบครอง สื่อที่คนในสื่อลามกอ่ะอายุต่ำกว่า18ปีทีเนี้ยมันก็จะมีคำถามถัดมาคือโลลิใช่ป่ะ แต่ประเด็นก็คือว่านิยายโลลิอ่ะคนที่อยู่ในนั้นน่ะไม่ใช่คน มันคือตัวละคร มันคือตัวละครเหมือนกับว่าการครอบครองสื่อลามกอ่ะเด็กอ่ะเพราะว่าที่เขาห้ามอ่ะเพราะอะไรเพราะเขามองว่ายิ่งเราครอบครองสื่อที่มีเด็กเป็นคนอยู่ในนั้นนะอย่างเช่นหนังโป๊เด็กเด็กเป็นคนแสดงเงี้ยมันจะเป็นตราบาปต่อความจดจำความรู้สึกว่าเด็กถูกทำไม่ดีอ่ะไปตลอดชีวิตของเด็กเพราะว่าเด็กต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่แต่บังเอิญนิยายโลลิไอ้ที่อยู่ในนิยายอ่ะมันไม่ใช่คนมันเป็นตัวละครมันไม่มีความเจ็บปวดตรงนี้ไงนึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าน PWP หรือต่อให้ PWP โลลิอ่ะ ครูก็มองว่าไม่ผิดอ่ะหรือต่อให้ครอบครองด้วยดาวน์โหลดมาเก็บในโทรศัพท์ดาวน์โหลดมาเก็บใน MyCloud ดาวน์โหลดมาเก็บในคอมพิวเตอร์เพื่ออ่านเองเนี่ย ไม่เป็นไรไม่ผิดกฎหมายอยากขายก็แล้วกันโอเคไหม อ่ะเดี๋ยวครูจะสรุปเป็นฐานความผิดให้ฟังแล้วกันนะสมมติอะไรอย่างเราคนเขียนกันนะเราคนเขียนผิดอะไรนะ1ผลิตสื่อลามกอนาจารใช่ปะ2ก็คือนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มันหมายความว่าเวลาที่เราเอานิยาย PWP ลงไปในอินเทอร์เน็ตอะทุกอย่างในโซเชียลเน็ตเวิร์กอะ ไม่ว่าจะจ่ายตังค์หรือไม่จ่ายตังค์ไม่ว่าจะเป็น อะไรล่ะ แพลตฟอร์มใดๆก็ตามอะแค่มันลงไปในระบบอินเทอร์เน็ตอะคือผิดนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนเขียนก็จะมี2ฐานนี้ ส่วน คนที่เผยแพร่แพลตฟอร์มแล้วกันครูใช้คำว่าแพลตฟอร์มอีบุ๊กที่มี PWP ขาย ครูใช้คำนี้เลยอะแรงมากเลยอะ ก็จะไปผิดอะไรก็จะไปผิด เผยแพร่สื่อลามกอนาจารโอเคไหมยิ่งแบบว่าถ้าเขาสมมตินะสมมติว่าเขามีหมวดหมู่จัดให้เลย PWP อันนึงเลยอันนี้แสดงว่ารู้แน่นอนว่ามันมีสื่อลามกอนาจารอยู่ในแพลตฟอร์มถูกปะดังนั้นเนี่ยแพลตฟอร์มก็คือผิดแน่นอนทีนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าแพลตฟอร์มบอกว่าไม่มีนโยบายนิยายสีขาว ต้องไม่มีฉากลามกอนาจารแล้วมันมีโดยที่แพลตฟอร์มไม่รู้อะแพลตฟอร์มเขาก็ยังอ้างได้ว่าเขาไม่มีเจตนาที่จะทำผิดกฎหมายในการเผยแพร่สื่อลามกอนาจาร ถูกปะมันอยู่ที่เขารู้กับไม่รู้นะคะ อ่ะ ทีนี้อันนี้อะไรบ้างละนี่อันนี้ข้อที่1ก็คือคนเขียนแล้วนะข้อที่2ก็คือแพลตฟอร์มแล้วนะข้อที่3คนอ่าน คือคนอ่านเนี่ยปกติอ่านเฉยๆไม่ผิดถูกปะ ดาวน์โหลดมาเก็บไว้มีไว้ในครอบครองอ่ะก็ไม่ผิดมันจะผิดกรณีเดียวคือสื่อลามกอนาจารเด็ก ทีนี้โลลิโปอ่ะทำไมครูต้องใช้คำว่าโลลิโปเนื่องจากว่าโลลิมันก็มีหลายแบบอ่ะคือคุณทำให้ไม่อนาจารก็ได้หรือคุณจะทำให้อนาจารก็ได้ถูกปะ ถ้าคุณอยากจะทำให้เลิฟซีนที่ไม่อนาจารคุณอยากจะทำเป็นโลลิเลิฟซีนไม่อนาจารอ่ะ ทำยังไงอ่ะ อันเนี้ยครูสอนไว้ในไลฟ์ที่ชื่อว่า3เทคนิคเขียนเลิฟซีนอย่างไรให้ไม่อนาจารแค่คุณเปลี่ยนตัวละครเป็นเด็ก อ่ะนะมันก็จะเป็นโลลิเลิฟซีนไม่อนาจาร แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำเป็นอนาจารโลลิโปโลลิอนาจารขอใช้คำว่าโลลิโปนะเรียกกันง่ายๆ ก็คือสื่อลามกอนาจารถูกปะ ทำไมโลลิโปไม่ใช่สื่อลามกอนาจารเด็กที่คนครอบครองแล้วอะจะผิดกฎหมายเพราะอะไร เพราะว่าอย่างนี้นะคือกฎหมายอะมันไม่ใช่ว่าอ่านตามตัวออกอักษรแล้วก็อย่างนั้นเลยไม่ใช่ มันมีสิ่งหนึ่งที่อยู่ในกฎหมายอะสิ่งนั้นอะ ในภาษาถ้าใครเรียนกับครูถ้าใครเรียนกฎหมายอาญากับครูเมื่อ10 ปีที่แล้วนะในมหาวิทยาลัยอ่ะ ครูใช้คำนี้มันจะมีคำคำหนึ่งคำว่าคุณธรรมทางกฎหมายมันคือการพิจารณาว่ากฎหมายอันเนี้ยต้องการคุ้มครองอะไรถ้ากฎหมายเนี้ย ยังคุ้มครองสิ่งนี้ได้มันก็คือบรรลุวัตถุประสงค์ของมันถูกปะ ทีนี้ เราต้องมาดูว่าทำไมกฎหมายอ่ะ เขาถึงได้ห้ามไม่ให้คนครอบครองสื่อลามกอนาจารเด็ก หมายความว่าเวลาที่หนังโป๊ที่คนที่อยู่ในหนังโป๊อะนะเป็นเด็กอะ กฎหมายก็บอกว่ากฎหมายไม่อยากให้คนครอบครองเพราะว่าอะไรเพราะว่าเด็กมันต้องโต แล้วเด็กอ่ะมันจะต้องแบบถูกฝังใจว่าในครั้งหนึ่งอ่ะไม่ว่าเด็กจะตัดสินใจผิดหรือว่าเด็กถูกบังคับอ่ะแต่เขาถูกกระทำทางเพศถูกทารุณแล้วมันน่าอับอายสำหรับเขา เวลาที่เขาโตไปแล้วคนมีสื่ออ่ะมันคอยจี้อยู่นั่นแหละคอยล้ออยู่นั่นแหละคอยบัฟอยู่นั่นแหละคอยทักอยู่นั่นแหละ มันเหมือนกับสื่อที่คนครอบครองอยู่อ่ะมันทำร้ายเด็ก ในวันที่เด็กจะต้องเติบโตมันโดนทำร้ายทั้งชีวิตเลยอ่ะ นึกออกปะ ดังนั้นเนี่ยกฎหมายก็เลยคุ้มครองถามว่ากฎหมายต้องการคุ้มครองอะไรกฎหมายอะต้องการคุ้มครองเด็กถูกปะเด็กที่อยู่ในสื่ออะ กฎหมายต้องการคุ้มครองเด็กที่อยู่ในสื่อไม่ให้โดนสิ่งเหล่านี้ทำร้าย ทีนี้นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่า นิยายโลลิอะมีเด็กจริงๆอยู่ในนั้นปะ มีเด็กที่จะต้องเติบโตไปในอนาคตเป็นผู้ใหญ่อยู่ในนั้นปะ ไม่มีเลยเว้ยมันเป็นแค่ตัวละครถูกไหมคือเขาเป็นแค่ตัวละครที่เราสร้างขึ้นน่ะ ว่าจะเป็นเด็ก13 14มันก็อยู่แค่นั้นนะเราไม่เคยเติบโตอะถูกปะแล้วเขาไม่ต้องมาอับอายไม่ต้องมาทุกข์ทรมานไม่ต้องมาบอบช้ำเจ็บปวดกับสื่อที่มีคนครอบครองอยู่อะดังนั้นเนี่ยการที่คนคนนั้นครอบครองนิยายโลลิโปอะ มันไม่ได้ทำร้ายเด็กคนไหนที่อยู่ในสื่อเพราะมันไม่มีเด็กในสื่อมันเป็นตัวแค่ตัวละคร เนี่ยดังนั้นการที่เราจะพิจารณาว่าคนคนนี้เขาทำผิดกฎหมายหรือไม่อะ เราจะต้องดูความต้องการของกฎหมายว่ากฎหมายต้องการคุ้มครองอะไรสมมุติว่าถ้าสมมุตินะอันนี้สมมุติเฉยๆนะ สมมุติกฎหมายบอกว่ากฎหมายอะต้องการที่จะคุ้มครองศีลธรรมในจิตใจคน คนที่ครอบครองอะไรนะสื่อลามกอนาจารเด็กอะ มันก็จะมีความตกต่ำทางจิตใจสมมุติมันเป็นงี้นะคุ้มครองจิตใจคนเนี่ย อะถ้างั้นครอบครองโลลิโป๊อะคือผิด เพราะว่ากฎหมายต้องการ คุ้มครองระดับศีลธรรมในใจคนถูกปะแต่นี่ไม่ใช่กฎหมายไม่ได้ต้องการคุ้มครอง ระดับศีลธรรมอะไรไม่ใช่ กฎหมายอะต้องการที่จะคุ้มครองเด็กที่อยู่ในสื่อไม่ให้มันเจ็บปวดซ้ำๆไม่ให้มันมีตราบาปเนี่ยแต่ว่าในนิยายมันไม่มีตัวเด็กจริงๆไงมันเป็นแค่ตัวละครไงดังนั้นครอบครองโลลิโป๊อะจึงไม่ผิด นะคะ สรุปว่าคนอ่านคนดาวน์โหลดโลลิโป๊คนอ่านคนดาวน์โหลด PWP อันนี้คือรอดตัวนะ ถูกปะมันจะเหลือแค่คนเขียนกับคนเผยแพร่ ทีเนี้ยมันจะมีคนชอบพูดอย่างนี้ ก็คือจะชอบบอกว่า ถ้ามันผิดกฎหมายแล้วทำไมหนูยังไม่เป็นไรเลย หนูก็ยังเขียน โอ้ยังเขียนได้ตามปกติลงในแพลตฟอร์มได้ตามปกติ แล้วไม่เคยโดนจับเลย กฎหมายเนี่ยมันชัดเจนว่าผิดถูกปะ แต่เหตุผลเดียวที่มันยังไม่เกิดผลน่ะ เป็นเพราะว่ามันยังไม่เกิดการกวาดล้างจริงจังเพราะว่าคือเหมือนกับเขาก็ไปมุ่งที่ภาพเสียง แล้วก็อะไรล่ะวิดีโออย่างเงี้ยแต่เขาไม่ได้มาลงมาดูในหนังสืออะแต่การที่เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ลงมาดูอะ มันก็ไม่ได้หมายความมันไม่ผิดเพราะว่ามันผิดไปแล้วไง มันก็จะเหมือนกับ นิตยสารโบราณอะ ที่เวลาซื้อต้องใส่ถุงกระดาษอะนะ อย่างนั้นอะ คือนิตยสารโบราณเนี่ย ครูเล่าให้ฟังนะมันมียุคหนึ่งที่บก.โคตรเคร่งครัดเลย เวลาเขียนอะ คือเขียนโจ๋งครึ่มไม่ได้อะต้องใช้ภาษาที่เพราะอะ มังกรตัวใหญ่มุดเข้าไปในถ้ำอะไรกระจิตกระจ้อยเนี่ยแล้วก็ ดิ้นขุกขักเนื้อตัวก็คือขูดหินปอกเปิงหมดอะน่ะ แล้วก็ทำเอาอะไรละเด็กสาวร้องไห้ เจ็บจังเลยป่าขาเนี่ย แต่ก็ด้วยความเชี่ยวชาญของป๋าเนี่ย ป๋าก็ทำไมล่ะกระทำการ <laughs> ป๋าก็ อะไรโลมไล้ ยอดทรวงเธออย่างแผ่วเบา และในเวลานั้นเองอ่ะ สายทาน ตาจากภายในถ้ำก็คือหลั่งหลากอ่ะ ถึงเวลานั้นแล้วอ่ะอะไรนะถ้ำจะเล็กจะแคบแค่ไหนอ่ะ แต่ทางก็ไหลลื่นสะดวกได้อ่ะทำให้เจ้ามังกรตัวใหญ่ เข้าสู่ภายใน ได้โดยสวัสดีอย่างเงี้ย โอ้ แล้วก็คือเดียนก็คือพูดเพราะแล้วคุณคิดเองแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนึกออกปะอันนี้คือหนังสือโบราณในยุคนั้นแต่ทีนี้พอมาช่วงนึงอ่ะมันก็เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่ไม่เพ่งเล็งพอเจ้าหน้าที่ไม่เพ่งเล็งปั๊บอ่ะมันก็เกิดปรากฏการณ์ที่ว่าบก.ปล่อยง่ายขึ้น ปล่อยง่ายขึ้นแต่ก็ต้องระวังถ้อยคำไม่ให้ ชัดเจนเกินไปอ่ะก็ต้องระวังถ้อยคำน้อยลงมาหน่อยแต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องอะไรปะเรื่องภาพอ่ะคือภาษาใช้เพราะใช่ไหมแต่ว่าภาพอ่ะ มันเปิดเยอะไป อ่ะแต่ก็มันไม่เกิดอะไรขึ้นไงพอมันไม่เกิดอะไรขึ้นก็คิดว่าทำได้แล้วมันก็ทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งมีอยู่ยุคนึงนี่ครูเล่าให้ฟังเพราะครูเกิดทันมีอยู่ยุคนึงเกิดการกวาดแผงเลยอะกวาดล้างทั้งแผงเลยอะวางแผงกันไม่ได้อะ แบบปลดลงปลดลงจับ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 อย่างเงี้ย คือครูเห็นคาตาเลยเพราะว่า ไม่ใช่นะคุณอย่าไปคิดว่าคุณครูลามกอนาจารไอ้ที่บอกเห็นคาตาคือครูยืนอยู่ที่ปากซอยแล้วครูก็หันไปมองพอดีแล้วก็แผงเนี่ยเขาแขวนเขาเป็นแผงโบราณอะนึกออกปะตีตารางอะแล้วเขาก็เอาไม้หนีบหนีบหนังสือโชว์ไว้หน้าแผงอะ แล้วก็เห็นเจ้าหน้าที่อะก็คือเข้าไปจับ แล้วครูก็ยืนหันมองอยู่เงี้ย แล้วครูก็มันเป็นภาพติดตาซึ่งครูรู้สึกว่า ครูไม่รู้ว่าวันหนึ่งอ่ะมันจะเกิดเรื่องอย่างนี้ในอินเทอร์เน็ตหรือไม่แต่ในเวลาที่ครูบอกว่าคุณต้องรับผลของมันอ่ะครูนึกถึงภาพนั้นภาพวันที่ หนังสือนิตยสาร เหล่านั้นน่ะถูกปลดลงจากแผงแล้วก็มีการ จับ แบบทั่วถึงอ่ะครูนึกถึงภาพนั้นอย่างเดียวเลยอ่ะ นั่นแหละครูถึงได้บอกคุณว่า เอาแล้วแต่คุณตัดสินใจแล้วกันนะแต่ว่าเนี่ยคือความจริงแต่ส่วนตัวครูอ่ะครูไม่ได้ตัดสินคือถูกผิดดีชั่วครูไม่ได้ตัดสินคือครูขอใช้ชีวิตอยู่เหนือการตัดสินแล้วกันนะมันไม่ใช่หน้าที่ของเราอะที่เราต้องไปตัดสินแล้วโอเคครูยอมรับว่าเมื่อก่อนนะคือครูจบนิติศาสตร์ถูกปะจบตรีโทธรรมศาสตร์แล้วก็ อะไรล่ะเยอะแยะประกาศนียบัตรนะไม่รู้เรียนทำไมเยอะแยะนะเหตุผลเดียวที่เรียนเพราะว่าซื้อเวลาเขียนนิยายกลัวทำงานแล้วไม่ได้เขียนนิยายทีนี้ เนื่องจากว่าครูใช้ชีวิตอยู่ในสายนิติศาสตร์อะมันต้องตัดสินว่าเคสนี้มาตัดสินดีว่าเฮ้ยมันตรงกับกฎหมายข้อไหนข้อไหนเงี้ย แต่ณเวลาเนี้ยครูพ้นจากสภาวะนั้นไปแล้วอะแล้วครูตัดสินใจที่จะอยู่โดยไม่ตัดสิน ถูกผิดดีชั่วครูขอไม่ตัดสินโอเคไหมแต่ว่าครูพูดได้ว่ากฎหมายเขาว่าอย่างนี้แล้วมันผิดกฎหมายหรือไม่แค่นั้นนะคะอ๋อมันจะมีคำพูดนี้ด้วย มันจะมีคำพูดประมาณว่าเขียนแล้วรวยอะ เขียนก็ทำไมล่ะก็คือเขียน PWP แล้วรวยอะ คือครูมองว่าอย่างนี้นะเขียนอะไรรวยได้หมดทุกอย่าง เขียนอะไรก็รวยได้หมดทุกอย่าง เอาคุณดูใครดีอะ JK Rowling อะคุณมีไหมล่ะฉากโป๊อะไม่มีนะ ถูกปะแฮร์รี่พอตเตอร์มีไหมล่ะฉากโป๊ไม่มีนะ เนี่ยไม่เห็นต้องโป๊เลยก็คือรวยได้ถูกปะ มีเรื่องอะไรเยอะแยะมากมายเลยไม่ต้องโป๊ก็คือรวยได้อะมันรวยได้หมดแหละถ้าจะรวยโอเคไหมมันไม่ได้อยู่ที่อะไรอ่ะมันอยู่ที่ความเอาจริงมันอยู่ที่ความสม่ำเสมอ เพราะว่า เวลาที่เราเอาจริงเวลาที่เราสม่ำเสมอ how to เราจะเสาะแสวงหาเองต่อให้คุณไม่เก่งแต่คุณเอาจริงอ่ะคุณก็จะเสาะแสวงหาและลงมือทำจนเก่งแต่ถ้าอยากเก่งเร็วก็นี่เลย เขียนนิยายฉบับตั้งไข่ไม่มีพื้นฐานก็ปั้นเล่มได้ เก่งเร็วค่ะเก่งเร็วหนังสือสำหรับคนเอาจริงหนังสือของคนที่บอกว่าไม่มีพื้นฐานเลยแต่เดี๋ยววันที่31ธันวา66ฉันจะมีรายได้จากงานเขียนเนี่ยอะเนี่ย หนังสือของคนสำเร็จเร็วมันคือความปรารถนาของคุณมันคือชีวิตมันคือความฝันของคุณอะ แล้วลงทุนแบบ กระจิ๋วเดียวอะเล่มนี้555บาท มันถูกไป มันถูกไป ถูกจนไม่รู้จะถูกยังไงแล้วกับการซื้อเวลา10ปี20ปีครูเห็นนะคอมเมนต์ที่บอกว่าฝึกเองก็ได้อะได้คุณก็จ่ายไปดิ10ปี15ปี20ปีมันได้เหมือนกันอยู่แล้วถ้า20ปีบวกบวกมันได้เหมือนกันอยู่แล้ว โอเคไหมแต่ถ้าคุณจะเอาเนี่ยกลางปีเนี่ยฉันจะเป็นนักเขียนอาชีพหรือว่าสิ้นปีนี้ฉันจะเป็นนักเขียนอาชีพฉันไม่อยากจะจ่าย10ปี15ปี20ปีเล่มนี้ค่ะเขียนนิยายฉบับตั้งไข่ไม่มีพื้นฐานก็ปั้นเล่มได้ คุณไปที่เพจนะเพจครูวันปั้นนักเขียนพลังบวกแอนหนังสือเสียงถูกลิขสิทธิ์อะติดต่อเข้าไปในข้อความเพจเลย ขอดูสารบัญเอาว่าขอดูสารบัญก่อนนะคะเพราะว่าครูสร้างหนังสือเล่มนี้มาเพราะครูอยากจะ ทำให้ มันเป็นประโยชน์มากที่สุดอะกับผู้คนน่ะ นะโอเคงั้นครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะไปแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอให้ทุกคนโชคดีนะคะประสบความสำเร็จเฮงเฮงรวยรวย